เริ่มก่อนนะ
เออ เดี๋ยวให้กูเริ่มก่อน
ว่า
อย่าอย่าสับอย่าสับ
ไม่มีการในกล้อง
แล้วก็เสิร์ช
เอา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 มือเอามือ
เป็น
พี่เคพี่เคเป็นคนดี
รันช้าจังน้อง
และและ
ที่ฆ่าไม่พี่ต้องเหลือพี่ต้องเหลือแค่คนทรยศคนเดียว ตำแหน่ง
อ่ะ
ต้องเหลือตำแหน่งเดียว
เอาแล้วจากมาใช้
เช็คครับ
จบแล้ว
น้องตีจักรพันธ์รถ
โอ้โอเวอร์จุดหนึ่งเอาเรื่อง
แล้วแล้วแล้วคนที่เป็นคนที่เป็นกับไอ้อะไรนะเป็นตัวโกงอ่ะเขาจะเล่นไอ้ตัวที่มันบอกว่าอะไรวะที่มันทิ้ง
ว่ารีบรันนะครับ
เออแล้วก็แล้วก็เอาหน้าไม้ติดตัวเองใช่ไหมแล้วก็เอาดอกทิ้งหมดเลยถือเยอะแล้วก็เอาดอกทิ้งไปเลย
ถ้าไม่ใช่วงมันเข้าสู่
จิ๊บครับคุณบาต้องแบบอย่าโม้ครับ
มีไม้เข้าหนึ่งตัวไปตี
แต่คนโอมีคนเป็นนี่เราเป็นคนโอปะ
หมื่น
ฮะผมเป็นคนโอ
ที่มัน
เข้าเลยครับ
ตัวเรือจะไม่ได้ที่มันทิ้งได้ดอกอะไรก็ได้เลยใช่ไหม
ดอทลังจุ
ทิ้ง
เช็คเกรดสี่
วงกลมกับสี่เหลี่ยมอะตีได้เลย
ทิ้งไปเรื่อย
ทิ้งเรื่อยๆตีเรื่อยๆตีพัดใช่ผมตีจากพัดเหรอ ฮะ
จะได้เป็นคนดี
แล้วเคยเห็นในเพจปะจักรพรรดิพัดพัดดี
เชียจักรพรรดิเรือจักรพรรดิเรือ ทรงยังเสียจักรพรรดิเลย
แล้วก็ไลท์คนนี้บอกว่าเปิดให้นะ
เปิดเจ็ดเอาไมเอาไมโครหนึ่งใบ
เออทอยอยู่ด้วยกันหมดเลย
ไอ้เขาเขาเขาล้อมวง
อ่ะอันนี้อันนี้จากพัดนะพักดีพักดี จะบอกข้าไง
ไม่หรอกแต่คนข้างๆอ่ะคนข้างๆเนี่ยถือ
กดเลยเหรอ
ให้อุบายสี่ใบเล่น
ไอ้นั่นก็อยู่ข้างนู้น
ที่ตอนตอนที่เธอขโมยมือถือมีสุขเมืองสองเผาอีกหนึ่งหยิบอะไรก็ไม่รู้
แล้วก็กดไหนสองหรือหนึ่ง
อ้าว
ตอนแรกกะใช้ไอ้เรื่องใบกับเรือ
มีดำเดียว
แต่พอพี่เอาแล้วปุ๊บ
อ่าโอเค
ก็ก็ลงบอร์ดให้เต็ม
คิดหนักเลยจะตีจากพัดดีไหมนะ
แต่แต่ว่าคนนั้นพลาดคนนี้เล่น
แล้วก็เงิน
ตัวที่เรียงกองได้ต้องพยายามทำให้ตัวเอง
ลงชี้ห้าวันใช่ไหม
เอาแล้วของขาวหายไปเลย
มีมีในมือ
แล้วกดเทคแวนไปเอามาจากกอง
เอ้าทำไม
ที่สามเหรอ
หน้าที่การเคพี่ทิ้งทำไม
ได้ได้ลูกเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้บวกพลังเพราะมันสำคัญไม่ใช่เกียร์สาม
ไกลไหมล่ะสามเจ็ดแล้ว
เอาขึ้นมือนะ
กี่โมงอ่ะ
พี่ไม่รู้ว่าห้าโมงอุ้ยมันแข่งกันทุ่มครึ่งใช่หรอ
โอ้น้องบาส
งั้นพี่ไปก่อนก็ได้เดี๋ยวผมไปกับพี่เนทแป๊บเดียวมอไซค์อ่ะ
น้องบาส speedrun เล่นหน่อยครับตรงลา
ก็ตีแบบปกติ
รีบเล่นหน่อยครับคลิปปั๊บตัดคลิปมา
สนุกดี
เท่าไหร่
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
แต่แค่ถ้ามีต้องมีเด็กเมตา
อ่ะไปก่อนยี่สิบแปด
ถ้ามีเมตา
แล้วก็ตีอันนี้ยี่สิบสามแล้วบวกห้าพัน
อะไรอ่ะแม่งไอ้เหี้ย
เช็คไม่มี
มือไม่แปดสี่กับห้า
ตีสิบสาม
ไม่รอดละ
อ่ามิดเลยสามสาม
โอเคมึงยืนเท่าไหร่
ซ้ายมิดเออสามสิบ
สองลูก
ได้
แต่
ไอ้ที่นี่ก็เก่งนะ
ยังยังยังไม่จบ
เดี๋ยวเพิ่งยังไม่จบ
ลงมาตีได้เลย
ไปหนึ่งได้
นี่ปะ
แล้วก็ถ้าบอกว่าถ้ามาตีอ่ะนอนห้ามทุกเดือน
ได้หมดไม่บวกพลังนะ
ยี่สิบสามเหมือนเดิม
ห้ามไม่ตีถึงนะ
มีเชน
ยี่สิบสาม
ไอ้แม่ไอ้นี่มันจะหมด
ขี
แล้วก็จบเทิร์นคนนี้บังคับออกโจหนึ่งแล้วก็คนนี้ก็ออก
มันบอกว่าถ้าจะเทิร์นอ่ะ
มันจะมี trigger ข้างล่างแต่ตอนนี้ไม่มี
ทำไม่ได้
มันก็แค่
ไม่ได้แล้ว
เราไปดึงมือมาได้สองใบครบวงเหมือนเดิมจริงๆเมื่อกี้ไม่ต้องกาดก็ได้นะเอาข้างหลังไปใบทิ้งแล้วจะบวกหมื่น
อ๋อไม่ทันละแล้วก็โซบา
เพอร์โซนาไปเหรอ
โฆษณาพี่โฆษณา
เพอร์โซนาให้หน่อย
ตัวห้าก่อน
เอาเป็นหมื่นก็ได้หมื่นแถวหน้าแล้วก็โซบาเอาสองคนนี้กลับมา
อันนี้คือเป็น field
แลนด์มาร์คฟิล
ใช่
แล้วก็ไล่จากหลอดเลย
ใช่ครับ
รัฐบาล
ไม่ใส่ไว้สองใบอ่ะ
ใช่
มีครบสองใบป่ะ
ครบแล้วพี่ออกมาแล้ว
ก็ search
ห้ามซ้ำกัน
search อีกใบอ๋อบวกห้าใบแล้ว
ใช่ใช่
ใช่ตลอดการเลยไหวตัวที่ตั้งอยู่ในไทย
ดี
ใช่อันนี้มันจะ
เท่าไหร่
มันจะเป็น
อ่ายี่สิบแปด
เป็นแลนด์แลนด์
ใช่ครับ
มันเหมือนกันอาณาเขตเหมือนกัน
เหมือนผมเหมือนผมลงทีหลังผมก็ชนะ
ก็คืออะไร
ใช่
แปดครับ
ใช่พี่
กลางอาณาเขตเลยพี่
เช็คไม่มี
กลางอาณาเขตแข่งกัน
อันนี้มันตีระเบิดห้า
อันนี้ผมเปลี่ยนไป
แล้วก็โซบาสขอสองใบ
เช็คไม่มี
แกร่ง
ยี่สิบสามเป็นการ
แล้วมันแล้วมันจะตายยังไง
อ่ะยี่สิบแปด
สองลูก
อันนี้ครับสมมติว่าลงมาตีได้เลย
ออเวนการ์ด
เนี่ยครับ
ออเวนการ์ด
นี่ว่าจบไว
ก็บอกแล้วว่าแค่แป๊บเดียวเล่นจบก็
กัดได้ป่ะเมื่อกี้อ๋อกัดไม่ได้
โอกาสโอกาสได้ผมกาสได้เว็บแรกก็
กัดไม่ได้เลย
ชิมว่ะ